รื่นเย็นสบาย หนองน้ำ หนองน้ำใหญ่ หนองน้ำใหญ่ แต่ปลาบ่ คือยังบ่เห็นจับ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 ว่ะ เขารื้อปลาออกไปเบิดแล้วบ่ เพราะนั่นปลานี่จุบจับจุบจับจุบจับเด้ เขาจับปลาไปขายเบิดแล้ว <laughs> นะ จับปลาไปขายเบิดแล้วมั้ง นี่เด้ สาน้อยทางเนี่ย ตุเทียนี่เต็มเลยเด้ อันนี้บ่ค่อยจับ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 ปานใดละ ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานหน่อย ตุเทียตรงนี้เต็มเลยปลา เขารื้อเขาจับไปแล้ว จับไปขายบ่ ไปดูฝั่งนี้บ้าง รถมันคันใหญ่ไป คนตัวเล็กนิดเดียว อ่ะ ลองถีบใหม่ดิ เบิ่งหนองน้ำต่อพี่น้อง ยืนอยู่ซื่อกับรถจักรยานสิมาชนบาดนี้ รถจักรยานเด็กน้อย ขึ้นมา ขึ้นสะพาน เกือบชนข่อย หนองน้ำ หนองน้ำ ยืนรับลมชมวิว ยืนรับลมชมวิว สิไปเติมน้ำมัน <laughs> มาแวะ มาแวะก่อน มาแวะยืนร่มรื่น ถ่ายคลิปก่อน ไปครีเอเตอร์จั่งซี้ละเนาะ เห็นหยังก็ถ่ายตั๊ว บ๊ายบายเด้อ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย